มาลุ้นกันเลยว่า ไอ ดี นี้เนี่ยจะได้ไปต่อหรือพอแค่นี้ผมขอแค่ไม่ใช่เกียร์หกดาวอะแค่นั้นก็พอใจแล้ว สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto วันนี้ผมขอแนะนำเป็นแอป UgPhone แอปพลิเคชันที่จะมาช่วยทุกคนฟาร์มเกมได้สะดวกขึ้นง่ายขึ้นแอป UgPhone เป็นแอปพลิเคชันในระบบคลาวด์มือถือเครื่องเดียวก็สามารถฟาร์มเกมได้ทั้งวันถึงแม้ว่าจะปิดอินเทอร์เน็ตไปแล้วปิดหน้าจอโทรศัพท์ไปแล้วตัวเกมก็ยังสามารถฟาร์มให้เราอยู่ได้ สำหรับใครที่ไม่อยากจะเปิดมือถือทิ้งไว้หรือว่ากลัวแบตเสื่อมแอป UgPhone ตอบโจทย์มากๆราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละสิบบาทตัวแพ็กเกจที่ผมจะแนะนำเป็นแพ็กเกจ เอ็ม วี ไอ พี ซึ่งแพ็กเกจนี้จะราคาแพงกว่าแพ็กเกจปกติหนึ่งเท่าแต่สเปคที่เขาให้มาสูงถึงสามเท่ากันเลยแพ็ค เอ็ม วี ไอ พี แพงกว่านิดหน่อยแต่ผมบอกได้เลยว่าคุ้มกว่าแน่นอน ใครที่สนใจดาวน์โหลดก็สามารถดาวน์โหลดแอป UgPhone ผ่านลิงก์ใต้ description ใต้คลิปนี้ได้เลยก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับสำหรับใครที่สนใจเติมแพ็กเกจอื่นๆต่างๆในเกม LINE Rangers ในระบบ iOS ผมก็ขอแนะนำเป็นร้านเจน้ำกระทะ Top Up Center เลยร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายก็เปิดมานานกว่าหกปีทางร้านรับเติมทุกแพ็กเกจในระบบ iOS ไม่ว่าจะเป็นแพ็กเกจอื่นๆต่างๆในเกม LINE Rangers ก็สามารถไปจัดกันได้ที่ร้านเจน้ำกระทะ Top Up Center ได้เลยลิงก์ตัวจริงเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description แล้วก็ใต้ปักหมุดคอมเมนต์กันเลยนะครับสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง isunfunny กับเกม LINE Rangers สำหรับคลิปนี้เราจะมาเปิดกาชาตามล่าเกียร์จันทากันต่อหลังจากที่ผมเปิดกาชาเกียร์ไปแล้วเนี่ยน้องอ้ำคุงเนี่ยทักมาหลังไมค์เลยว่าพี่ครับเปิดกาชาเกียร์ให้ผมที สามพัน รูบี้ผมอยากจะได้เป็นเกียร์ดาบจันทาเพียงแค่ชิ้นเดียวเท่านั้นมีเหรอครับที่ผมจะขัดน้องอ้ำคุงบอกได้เลยว่าคลิปนี้เนี่ยเราจะมาตามล่าเกียร์ดาบจันทาให้กับ ไอ ดี น้องอ้ำคุงกันผมรู้แล้วแหละว่าน้องเขาเนี่ยจะเอาไปติดให้กับตัวอะไรเพราะว่ามันยืนหัวโดอยู่ตรงนี้แล้วสำหรับเจ้าตัวของบอสมืดเนี่ยเดี๋ยวเรามาทำการเปิดกาชาเกียร์กันเลยละกันสำหรับตู้ที่เราจะเปิดเนี่ยยังไงก็ต้องเป็นตู้ดาบจันทาอยู่แล้วเพราะว่าเกียร์ชิ้นนี้เนี่ยมันดีมากๆและที่สำคัญไปมากกว่านั้นเนี่ยในตู้นั้นมันยังมีเกียร์ใหม่อย่างเช่นถุงมือจันทาด้วยซึ่งผมบอกได้เลยว่าถ้าน้องอ้ำคุงได้มาเนี่ยยังไงก็คุ้มแน่นอนเดี๋ยวก็มาดูกันที่ตู้กาชากันก่อนเลยตอนนี้คือหมุนนานไปหน่อยมา เดี๋ยวเราจะมาเปิดกาชากันที่ตู้ล่างกันเรามาดูกันเลยว่าตู้ล่างเนี่ยจะหวังผลได้หรือเปล่าสำหรับเกียร์มีดจันทาเพียงแค่ชิ้นเดียวที่น้องเขาต้องการเนี่ยลุ้นกันที่สองร้อยรูบี้แรกกันเลยว่าจะได้ไหมมาดูกันที่สองร้อยรูบี้แรกจะเกิดหรือจะดับก็มาวัดกันที่รอบนี้แหละมา ไอดีน้องอ้ำคุงต้องเกิดมาหน่อยโอ้โหชิ้นแรกได้เป็นขวานลมในตำนานผมไม่อยากจะพูดเลยนะมาหน่อยเธอเกียร์ใหม่อ่ะเกียร์จันทาดวงของผมเนี่ยมันจะเกลือขนาดนี้ก็ไม่ใช่แล้วไหม โอ้โหรอบแรกถือว่าเราประเดิมตู้กาชาไปก่อนละกันก็ไม่อยากจะพูดมากแหละ หลายๆคนก็คงจะรู้แหละว่าผมเป็นอะไรกับตู้กาชาตู้นี้อ่ะ ไม่ต้องพูดครับรอบแรกมาก็ประเดิมด้วยเกลือครับผมโอ้โหไม่อยากจะพูดเลยมา มาลุ้นกันต่อเลยละกันว่าเราจะเปิดได้ไหมขอคมคมขอโดนแน่นอนจันทาโอ้โหสีมันใช่แหละแต่มันคนละชิ้นกันโอ้โหให้เบิ้ลสองด้วย จะหยามเกินไปหรือเปล่า จี เอ็ม โอ้โหเกาะฟีนิกซ์ แต่ละชิ้นที่ให้ผมมาอาพรมาอีกแล้วว่ะโอ้โห อาพรมาเสื้อโค้ทมาอีกโอ้โหรอบนี้เรา fail ครับไหนลองไปเปิดตู้บนบ้างสิเผื่อมันจะออกโดนแน่นอนเจ็ดดาวให้กับไอดีน้องอ้ำคุงอ่ะถ้าได้มาเนี่ยยังไงก็คุ้มเพราะว่าเกียร์ชิ้นนี้เนี่ยมันสามารถติดได้กับสายไหวพริบได้โอ้โหมันยังตามมาหลอกหลอนอีกเกาะฟีนิกซ์เฮ้ย อ่ายังยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบโอ้โหนี่ขนาดผมใช้สูตรแบบดึกดำบรรพ์แล้วนะมันยังไม่ออกเลยอะ เฮ้ยโอ้โหเกินไปหรือเปล่า จี เอ็ม โอ้โหไม้กวาดเปิ้ลสอง เหลือจะเชื่อจริงๆกับตู้นี้เอาละเราเปิดตู้ล่างกันแบบยาวๆกันเลยละกันเพราะว่าอ่าเราเนี่ยอยากจะได้เป็นเกียร์ดาบจันทาแค่ชิ้นเดียวเท่านั้นย้ำว่าแค่ชิ้นเดียวนะครับ แค่ชิ้นเดียว ชิ้นเดียวเท่านั้นไม่ได้ขออะไรมากมายโอ้โหอะไรเนี่ยกระบี่คู่เล่าปี่ เอาซะผมตกใจเลยโอ้โหเกาะฟีนิกซ์อีกแล้วรอบนี้ก็ เหมือนเดิมเลยครับสภาพเดิมๆ ภาพจำยังชัดเจนเลยโอ้โหไม่อยากจะย้อนความเลยมาในเถอะดาบชิ้นเดียวอ่ะไม่ได้ขออะไรเยอะเลยนะ โอ้โหถุงมือราชินีแซลลี่ อะไรเนี่ยโอ้โหผมใจวิวแล้วตอนนี้เราเปิดไปน่าจะเกือบเกือบ หนึ่งพัน รูบี้ได้แล้วหรือไม่ก็เราเปิดไปพันบี้แล้วแหละ คือมันจะไม่ออกโอ้โห หนักเลยครับรอบนี้ขอหน่อยเถอะสักชิ้นเดียวอ่ะผมขอแค่ชิ้นเดียวเท่านั้นน่ะ เฮ้ยโอ้โห ไม่อยากจะพูดเลยครับ ผมว่าผมเนี่ยก็ไม่ใช่คนที่เกลือที่สุดในเกมนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมน่าจะได้รับฉายาชายที่เกลือที่สุดในเกมนะเดือนนี้แล้วแหละที่แบบเปิดเกียร์จันทราแล้วมันจะเกลือได้ขนาดนี้อ่ะตอนนี้เราเปิดไปแล้วสามสิบหกครั้งทับเก้าสิบครั้งคืออีกห้าสิบสี่ครั้งเนี่ยเราก็จะได้กล่องการันตีแล้วแล้วก็มันจะครบแล้วครับคือ สามพัน บี้อ่ะ โอ้โหอันนี้เราเปิดมาจากครึ่งทางแล้วอ่ะมาสักชิ้นหนึ่งไหมไอดีน้องเขาจะได้เกิด มาหน่อยเถอะโอ้โห และทีนี้น้องเขาจะกล้าส่งให้ผมเปิดอีกไหมเนี่ย เฮ้ย จี เอ็ม เกินไปหรือเปล่าเฮ้ยอย่างน้อยอ่ะเกียร์หน้าตู้พวกแบบล่มจันทราอะไรพวกนี้ออกให้ผมก็ได้โอ้ โอ้โอ้โหผมถอนหายใจเลยอะตอนนี้อะคือเดือนนี้ผมเปิดไม่ต่ำกว่าหมื่นบี้อะแล้วแบบ คืออะไรอะเกียร์จันทราที่ผมได้มาผมยอมรับเลย ผมได้มาแค่ไม่กี่ชิ้นน่ะเดือนนี้อะแล้วผมได้แบบเกียร์ที่มันไม่ใช่โดนแน่นอนด้วยนะ เราเปิดมาครึ่งทางแล้วครับรอบนี้คือวัดใจเลยถ้าไม่ได้เดี๋ยวผมจะรีเกมแล้วเข้าใหม่เพื่อที่จะล้างดวงให้กับ ไอ ดี น้องอ้ำคุงด้วย ผมว่ามันไม่น่าจะเกลือขนาดนั้นแหละโอ้โหตอนนี้ก็หมุนอีกแล้วหมุนแบบนี้ผมรอให้มันรันเองเลยมา มาดูกันซิว่ามันจะได้สักชิ้นหนึ่งหรือเปล่ารอบนี้โอ้โห แหวนสายฟ้า มาหน่อยเถอะผมขอแล้วนะหลับตาแล้วก็ยังไม่ได้สูตรไหนก็ยังไม่ได้เลย โอ้โห เหมือน จี เอ็ม ติดเครื่องดักฟังไว้กับผมอะแล้วก็ เหมือนเหมือนรู้ว่าว่าผมอยากจะได้อะไรเดี๋ยวผมขอตัวไปรีเกมก่อนเลยละกันเอาละรอบนี้ผมรีเกมเข้าเกมมาเป็นเจ้าตัวของมูลมาดูกันซิว่ารอบนี้เนี่ยมันจะได้หรือเปล่าสำหรับตู้กาชาเกียร์จันทาเนี่ย ผมเนี่ยไม่อยากจะพูดเลยนะว่ามันโอ้โหมันจะเกลืออะไรขนาดนั้นน่ะ โอ้โหไอดีน้องเขาอุตส่าห์ตั้งใจอะเก็บรูบี้มาให้ผมเปิดทั้งทีผมก็อยากจะสนองความต้องการน้องเขาหน่อยอะแค่มีดจันทาเล่มเดียวอะครับมันมันจะแพงอะไรขนาดนั้นน่ะ จี เอ็ม โอ้โหมาลุ้นกันต่อรอบนี้ผมจะยกเลิกทั้งหมดสามครั้งแล้วก็กดตกลงครั้งที่สี่แล้วกันหลังจากนี้เนี่ยเราจะให้ตู้กาชามันเปิดเองก็คือผมจะไม่ยุ่งเลยจะไม่ข้ามเลยด้วยซ้ำเรามาลุ้นกันเลยว่าจะได้สักชิ้นหนึ่งหรือเปล่าโอ้โห ผมว่าถ้ามันไม่ออกนะผมว่าผมมีเฟลอีกอะผมง่อมอีกนานอะ คือผมจะไม่ยุ่งเกี่ยวอะไรกับเกียร์จันทาแล้วอะถ้าผมเจอแบบประสบการณ์แย่ๆแบบนี้อีกอะโอ้โห เกินไป จี เอ็ม ผมว่ามันเกินไปนะบางทีอะ เฮ้ยมันไม่ใช่แล้วตอนนี้ผมเปิดไปเนี่ยมันเกินครึ่งทางแล้วแหละจันทาสักชิ้นก็ไม่ออกออกแต่อะไรก็ไม่รู้เฮ้ยโอ้โห คือแบบโอ้โหผมเฟลจริงๆนะคนดูคือ ไอ ดี ผมอะ ก็ว่าหนักแล้วอะ ไอ ดี น้องเขาก็หนักพอๆกันอะมาหน่อยเถอะจันทาโอ้โหกระบี่คู่เล่าปี โหบูมแมลง รองเท้าเตียวหุยโอ้โหได้แล้วชิ้นแรกกว่าจะมาและดันได้เป็นล่มจันทาอีกแล้วครับคนดูคือมันจะเป็นอะไรกันนักกันหนาครับผมเนี่ยล่มจันทาเนี่ย โอ้โหคือแบบ ไม่อยากจะพูดเลยครับรอบนี้เราได้มาเป็นล่มจันทราให้กับไอดีน้องอ้ำคุงและดันได้เป็นชิ้นแรกด้วยนะทีแรกเนี่ยผมนึกว่าจะไม่ได้แล้วซะอีกคือแบบนึกว่ามันจะเกลือแล้วอีกโอ้โห แต่สุดท้ายมันก็ได้มาชิ้นหนึ่งก็อย่างน้อยเนี่ยได้มาชิ้นหนึ่งผมก็ว่าอุ่นใจในระดับหนึ่งแล้วแหละแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราใกล้จะถึงการันตีแล้วเปิดอีกไม่กี่ครั้งเนี่ยเราก็จะถึงการันตีแล้วแหละไม่รู้ว่ามันจะได้ไหมเนี่ยก่อนกล่องการันตีผมขอแค่ดาบชิ้นเดียวอ่ะเพราะว่าในกล่องการันตีเนี่ยเราต้องไปลุ้นอีกว่าจะได้ดาบหรือเปล่าซึ่งผมไม่อยากไปลุ้นเลยเพราะในตู้เนี่ยเราก็รู้ๆมือกันอยู่ว่ามันจะออกอะไรซึ่งผมเนี่ยก็ เหมือนเดิมเลยครับ โอ้โห เฮ้ย จี เอ็ม เกียร์จัดโอ้โหได้อีกแล้วล่มจันทราชิ้นที่สอง โอ้โหตั้งชื่อปกคลิปได้เลยอะผมจะตั้งว่า isunfunny ฝันร้ายล่มทองคำโอ้โหอะไรเนี่ยล่มจันทราคือมันให้ผมเยอะมากๆอะรอบนี้อะมันเป็นอะไรกับผมกันนักกันหนาเนี่ยกับล่มจันทราเนี่ยชิ้นที่สองแล้วอะโอ้โห คือถ้ามันเปลี่ยนจากล่มจันทรานะไปเป็นเกียร์ดาบโดนแน่นอนนะแค่ชิ้นเดียวนะแค่ชิ้นเดียวผมพอใจแล้วอะแต่ดันให้มาเป็นล่มจันทราอีกอะโอ้โหผมเหลือจะเชื่อจริงๆอะรอบนี้ อะอย่างน้อยก็ดีหน่อยอะที่มันให้มาเป็นแบบเกียร์ล่มให้ผมอะดีกว่าไม่ได้สักชิ้นหนึ่งอะถ้าไม่ได้สักชิ้นหนึ่งอะผมเคืองจริงนะรอบนี้อะมาหน่อยเถอะ ขออีกสักชิ้นหนึ่งที่เป็นดาบอะผมขอแค่ดาบมาก็พอโอ้โหถุงมืออีกแล้ว แล้วมันแบบภาพมันแบบซ้ำกับไอ้เกียร์ใหม่นะผมว่ามันเหมือนกันเกินไปอะทวนเตียวหุย โอ้โหถุงมืออีก อะไรเนี่ยโอ้โห จบกันทีนี้เราเปิดมาเหลืออีกหนึ่งครั้งอะครั้งสุดท้ายมาลุ้นกันซิว่าจะได้หรือเปล่าสำหรับตู้เกียร์ตู้นี้เนี่ยมา ประเดิมตู้กาชามาหน่อยเถอะเกียร์จันทราสวยๆโอ้โหปืนแมกนัมไฟมาหน่อยเถอะโอ้โหนึกว่าเป็นเกียร์จันทราที่ไหนได้ไม้กวาดสายฟ้าโอ้โห โอ้โห ไม่ต้องรุ่นกันเลยครับแบบนี้อ่ะโอ้โหเบิ้ลสองเลยนะ เรียบร้อยครับในที่สุดเราก็มาถึงกล่องการันตีแล้วและบอกได้เลยว่า ไอ ดี น้องเขาโอ้โหต้องไปลุ้นในกล่องการันตีอีกว่าจะได้ดาบหรือเปล่าซึ่งตอนนี้เนี่ยเขายังไม่มีเกียร์โดนแน่นอนใช้เลยโอ้โหเกินไปหรือเปล่า จี เอ็ม มา มาลุ้นกันที่รอบนี้ว่าเราจะเกิดหรือจะดับสำหรับ ไอ ดี น้องอ้ำคุงมาลุ้นกันเลยว่า ไอ ดี นี้เนี่ยจะได้ไปต่อหรือพอแค่นี้ผมขอแค่ไม่ใช่เกียร์หกดาวอะแค่นั้นก็พอใจแล้วแหละโอ้โห ในที่สุดเราก็ได้สักที คืออย่างน้อยเนี่ยผมไม่ได้เกียร์หกดาวก็พอใจแล้วแหละสำหรับ ไอ ดี ทางบ้านเนี่ยผมไม่อยากให้เกลือเลยถ้ามันจะเกลือเนี่ยให้มันเกลือแค่ ไอ ดี ผมก็พอแล้วอะในที่สุดเราก็ได้ไปต่อครับสำหรับ ไอ ดี น้องอ้ำคุงเปิดได้เป็นเกียร์โลประกายรัศมีจันทราเกียร์แปดดาวมาซึ่งเกียร์ชิ้นนี้เนี่ยถามว่าดีไหมเอาไปติดให้บอสมืดยืนได้นานแน่นอนอ่ะสำหรับเกียร์ชิ้นนี้ คือผมพูดตรงๆเลยนะตั้งแต่ที่ผมเปิดกาชาเกียร์มาเนี่ยในกล่องนี้เนี่ยมันเป็นกล่องที่โอกาส drop เนี่ยเท่ากันทุกชิ้นและเกียร์ที่เกลือเนี่ยมันมีแค่ชิ้นเดียวก็คือหกดาวแต่คุณรู้ไหมว่าผมเนี่ยเป็นเจ้าพ่อแห่งความที่แบบโชคดีที่สุดอะผมดันได้เกียร์โล่หกดาวสองครั้งติดคือแบบโอ้โหรอบนั้นคือเศร้าจริงๆแต่ว่ารอบนี้เรามาแก้มือให้กับน้องอ้ำคุงแล้วแล้วก็ได้ด้วยโอ้โหนึกสภาพ ไอ ดี ผมคือแบบ ห้าพัน นะครับได้ลมอันเดียวแต่น้องอ้ำคุงได้มาสามชิ้นถือว่าคุ้มมากๆอดีใจกับเจ้าของ ไอ ดี ด้วยละกันเดือนนี้ก็ถือว่าไม่เกลือโอ้โหในที่สุดเราก็เปิดได้ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยละกันเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยผมหง่อมมากๆและบอกได้เลยว่ากินไม่ได้นอนไม่หลับมาสองวันแล้วคือภาพมันติดตาผมมากๆอะช่วงนี้คือผมแทบจะนอนฝันร้ายแทบจะทุกคืนเนี่ยกับตู้กาชาเกียร์ในรอบนี้อะก็เอาใจช่วยผมหน่อยละกันและที่สำคัญไปมากกว่านั้นเนี่ยใครที่สนใจเติมแพ็กเกจเกียร์หรือว่าแพ็กเกจเสริมอื่นในเกม LINE Rangers ในระบบ iOS ผมก็ขอแนะนำว่าไปจัดแพ็กเกจกันได้ที่ร้านเจน้ำค้า Top Up Center ได้เลยร้านค้าจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายและก็เปิดมานานกว่าเจ็ดปีทางร้านรับเติมทุกแพ็กเกจในระบบ iOS สำหรับใครที่สนใจเติมแพ็กเกจไหนเป็นกรณีพิเศษก็อย่าลืมแคปรูปเข้าไปสอบถามกันได้ที่ร้านเจน้ำค้า Top Up Center ได้เลยหรือใครที่เป็นผู้ใช้งานแอป UgPhone หรือแอป แอล ดี Cloud อยากจะได้แพ็กเกจรายวันหรือว่าแพ็กเกจรายเดือนราคาสุดคุ้มก็สามารถไปจัดแพ็กเกจกันได้ที่ร้านเจน้ำค้า Top Up Center ได้เลยลิงก์ก็จริงเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description คลิปแล้วก็ใต้ปักหมุดคอมเมนต์กันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้กันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ